32 Input เหมือนกัน 16 Output เหมือนกัน มันต่างกันตรงไหนนะ ไปดูกันครับ ครับมาดูกันเลยนะครับว่า DM32 รูปลักษณ์ภายนอกเป็นอย่างไรนะครับ ครั้งแรกมองทางฝั่งซ้ายท่านผู้ชมนะครับ ก็คือแถวบนก็จะเป็น Input 1-8 นะครับ แล้วก็ 9-16 17-24 25-32 นะครับ แต่จะมีช่องไฟที่ห่างกันนะครับ ในการเสียบสาย Input เข้ามานะครับ สายไมค์หรือสายลายเครื่องดนตรีนะครับ Output ก็เหมือนกันนะครับ 1-4 จนไปถึง 13-16 นะครับ มีความห่างกันนะครับ หน้าถัดลงมาก็คือจะเป็นช่องพอร์ตของ I/O port นะครับ ก็จะมีให้ถึง 3 ชุดนะครับ สามารถใส่การ์ด Dante ได้ การ์ด Wave การ์ด MADI การ์ดที่ของทาง Allen ทำออกมาใส่ได้หมดเลยครับ ใส่ได้ถึง 3 การ์ดนะครับ แล้วก็แต่ละการ์ดมันก็ 128 Channel คูณ 128 Channel นะครับ ถัดเข้ามานะครับ ก็จะมีช่อง Network นะครับ จะมีให้ 2 ชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็พอร์ต Giga 8A และ B นะครับ ไว้ redundant กับ Surface รุ่นใหญ่นะครับ กับ C card นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไฟ Ready นะครับ แล้วก็ไฟ Audio Lock นะครับ แล้วก็มีพอร์ต Word Clock ให้ มี In และ Out ให้เลยนะครับสำหรับต่อ clock นอกนะครับ ถัดมาก็เป็นปุ่ม Volume ของปุ่ม phone นะครับของ PSL นะครับ พิเศษกว่านั้นก็คือมีพอร์ต 3.5 มิลมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ 6.3 มิลมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ถัดลงมา เป็น DX12 นะครับ ไว้สำหรับ redundant กับพวกExpander นะครับ พวก DX168 DX168 แล้วก็ DX32 ครับ redundant ได้เลยนะครับ แล้วก็มีให้ 2 ชุดครับ ก็ 12 แล้วก็ 34 นะครับ พอร์ตต่อมาเป็นพอร์ต Me 1 ใช้สำหรับ Personal Mixer นะครับ ของ Me 1 นะครับ ของ Me นะครับ มี 500 แล้วก็มี 1 นะครับ และล่างสุดลงมา เป็น supply นะครับ ของ DM32 นี้จะเป็น supply แบบ Hot Swap นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนออกมาได้นะครับ มีให้ถึง 2 ชุดนะครับ คือในแพ็กเกจจะมา1ตัว แล้วก็ซื้อเพิ่มอีก1ตัวนะครับ สำหรับ touring ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีพัดลมระบายความร้อนให้1ตัวนะครับ แล้วก็ ไฟแสดงสถานะเวลาเรามองจากด้าน rack เปิดหน้าเปิดหลังนะครับ เราจะมีไฟแสดงสถานะด้านหลังให้ด้วยนะครับ ดูหรูหราเดียว แล้วก็โลโก้เป็นแบบตัวนูนนะครับ สวยงามหรูหราด้วยนะครับ มีตัวล็อกด้วยนะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์ คร่าวๆของ DM32 นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ CDM32 ด้วยครับว่าต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ เรามาดูตัว CDM32 นะครับ ว่าต่างจาก DM32 ยังไงบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ มองจากบนลงไปนะครับ ก็จะเป็น Channel 1ถึง8แล้วก็ 25ถึง32 นี่เรียงมาทั้งหมด 32 Channel นี่เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ช่องห่างมันแคบลงมา และที่พื้นที่จัดสายก็จะน้อยลงไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ output ก็จะแคบลงมาเหมือนกัน ข้างล่าง I/O port นะครับ เหลืออยู่ช่องเดียวนะครับ มีช่องเดียว CDM32 มี 3 ชุดนะครับถัดมาก็จะเป็น Network 2 ช่องเหมือนกันนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ถัดมา Gigabit ก็เหลือพอร์ตเดียวแล้ว เพราะตระกูล C Class เนี่ยจะมี Gigabit แค่พอร์ตเดียวนะครับ พอร์ต A พอร์ตเดียว พอร์ต DX 1 2 ย่อเหลือแค่ DX 1 อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็น DX 3 1 1 2 อยู่รวมกันนะครับ แต่ว่ามีแค่ DX 1 อันเดียว แล้วก็ DX 3 แล้วก็มีพอร์ตมีปกตินะครับ ทางด้านขวา ก็มี volume เสียงของ phone ของ PAFL นะครับ แล้วก็แต่ 3.5 มิลไม่มีให้นะครับ มีเป็น 6.3 มิลให้ปกตินะครับ ส่วน supply เป็นแบบ built-in มีอยู่ชุดเดียวนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยเรื่องถ้าเกิด touring กันระบบไฟฟ้าสำคัญนะครับ แล้วก็ word clock เหลือ in out เป็นตัวเดียวกันเลยครับ เป็นได้ทั้ง in และ out นะครับ ส่วน CDM32 มี 2 ตัวนะครับ เรามาดูข้างหลังกันครับว่ามันต่างกันยังไงอีกนะครับ
หมุน
ด้านหลังก็เป็นตัวหนังสือแบบสกรีนเอานะครับ แล้วก็ไม่มีไฟแสดงสถานะบอกนะครับ เหมือน DM32 นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนให้นะครับ ผ่านไปแล้วครับกับการรีวิว CDM32 แล้วก็ DM32 ครับว่าแตกต่างกันยังไง เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ หรือว่าต้องการทำเรื่องไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ใต้ วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ทาง Sonos Libra YouTube Channel และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทาง Facebook Sonos Libra สอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง Line @Sonos Libra ครับ